เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่ต้องการจะค้นหาตำแหน่งของสวนยางทั่วประเทศ ง่ายๆด้วยแอปพลิเคชัน RAOT GIS นะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกยทใช้งานได้ทันทีนะคะ อัปเดตข่าวจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ RAOT GIS นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนาขึ้นสำหรับรองรับมาตรการตรวจสอบย้อนกลับแหล่งกำเนิด ผลิตภัณฑ์ยางพาราเพื่อรองรับกฎหมาย อี ยู ดี อาร์ ของสหภาพยุโรปนะคะ โดยมุ่งบริหารจัดการเชื่อมโยงข้อมูลตั้งแต่ข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยาง ข้อมูลสถาบันเกษตรกรชาวสวนยาง การรับซื้อยางสมาชิกเพื่อแปรรูป และข้อมูลผู้ซื้อขายยางผ่านตลาดกลางยางพาราของกยทนะคะ โดยเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับกยทสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้นะคะ ดาวน์โหลดและใช้งานบนสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ iOS ลงชื่อเข้าใช้งานได้ทันทีนะคะ อัปเดตข้อมูลยางด้วยการวาดพิกัดแปลงสวนยาง อัปโหลดรูปถ่ายสวนยางและเอกสารต่างๆ ดูพิกัดพื้นที่สวนยางของตนเองและพื้นที่ใกล้เคียงได้ มาดูประโยชน์ที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับจากแอป RAOT GIS คือวิเคราะห์ข้อมูลการทำสวนยางในมิติต่างๆ การบริหารข้อมูลสวนปลูกแทน สวนประกันรายได้ วิเคราะห์และบริการข้อมูลรายงานเชิงพื้นที่นะคะ ก็จะมีรายงานการปลูกแทนตามอายุและประเภทยางพารา ความเหมาะสมของดินสำหรับการปลูกยางและพืชชนิดอื่นๆ คาดการณ์การใช้ปุ๋ยนะคะ สนับสนุนการวิเคราะห์ข้อมูลด้านการขนส่ง ค้นหาสถานที่ ค้นหาสถานที่ตั้งของกยททั่วประเทศนะคะ แจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะคะสำหรับการค้นหาตำแหน่งสวนยางทั่วประเทศง่ายๆด้วยแอปพลิเคชัน RAOT GIS นะคะ อย่าลืมนะคะ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกยทใช้งานได้ทันที